พาทุกคนมาอยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ
นี่เลยอ่ะแหล่งรวมสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนนะคะ
ใช่
ยอดฮิตมากถนนเส้นนี้เนาะ
มีของกินให้เราเนี่ยได้เลือกเพียบสุด
หมูปิ้งปิด
เออใช่เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาอ่ะจะเปิดแค่หกโมงเย็นมั้ง
ใช่
หนูคนเดียวกลัวว่าหนูจะเอาพี่ไม่อยู่นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยถอดแมส
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมีพี่จับได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ๆ อร่อยเท่าพวกหนูสามคนหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ๊ยสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยพูดดี
สวัสดีค่ะ เนิร์ดค่ะ
เจสซี่ค่ะ
เพนค่ะ
ตอนนี้นะคะรายการอาหารตามสั่งของพวกเราเนี่ยพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ
นี่เลยอ่ะแหล่งรวมสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนนะคะ
ใช่
ยอดฮิตมากถนนเส้นนี้เนาะ
มีของกินให้เราเนี่ยได้เลือกเพียบสุดๆแต่เราเลือกไม่ได้
อ่า
เราไม่มีสิทธิ์
ใช่ เพราะว่าเรานะคะจะมาหาผู้โชคดีนะคะ หรือหนุ่มๆคนไหนนะคะ ที่จะมาชี้บอกว่า
เขาตา
เราควรไปกินอะไร แต่มาเยาวราชนี่ต้องไงหนีห่าววะ
อ่ะหนีห่าว
หนีห่าว
อะไรตัวตกขายอ่ะ
อ่าอ่างเปาตัวตัวขายยังไม่ถึงนี่ก็ขอตังค์อะไม่ได้
อ่ะตอนนี้ก็คือหิวมากแล้ว
หิวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเราก็เริ่มเลย
ไปค่ะ ลุยเลย เพนมาที่นี่บ่อยไหม
มาที่นี่ไม่ค่อยบ่อย แต่ว่าก็มาบ้าง
มาเรื่อยๆ เจ็บ
มาเรื่อยๆ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้ามาที่เนี่ยสิ่งที่ชอบกินคือนี่ มันจะมีร้านหอยทอดกระทะร้อนขนมปังใช่เขาบอกอันนี้เดือด
ไม่เอาละ ไม่เอาละ
ถ้ามาเยาวราชต้องกินอะไรคะอ่าโอเค อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
มาเยาวราชต้องกินหมูปิ้ง
ไปค่ะ
ขอบคุณ
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่เราเดินหามาวันนี้หมูปิ้งปิด
เออใช่เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาอ่ะ จะเปิดแค่หกโมงเย็นมั้ง
ใช่
แล้วมันอร่อยอะดิขายหมดไว
ไม่เป็นไร เหยื่อรายใหม่แทน ง่ายกว่า
จนเดินมาเจอคุณลุงอีกรอบแล้วอะ
ใช่แหมขอโทษจริงๆ ไม่เจอหมูปิ้ง
แต่ไม่เป็นไรเยาวราชทั้งทีอ่ะมีคนมีหนุ่มๆให้เราเนี่ยได้ถามเขาเยอะแยะไม่ใช่มีแค่ของกิน
ใช่
อาหารตาก็มีเยอะ
ใช่
ใช่ขอถามนะคะ ถ้ามาเยาวราชเนี่ยต้องกินอะไรคะแบบเด็ดๆเลย
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยเท่าพวกหนูสามคนหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ๊ยสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยพูดดีมาเยาวราชต้องกินกุ้ยช่าย
แล้วก็เราก็มามองหาร้านกุยช่ายเขาบอกว่าอยู่แถวไหนนะ
กุ้ย
ใกล้ๆกับปลาหมึกอะไรปะ
อ่ะปลาหมึกย่าง
ใกล้ๆกับปลาหมึกย่าง
อุ้ยเหมือนเราจะเจอแล้วนะ
นี่ป้านี่เช้านี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วร้านกุ้ยช่ายทอดเยาวราช
นี่เลย
ตอนนี้นะคะเราถึงหน้าร้านกุ้ยช่ายแล้วที่เมื่อกี้นี้พี่เขาแนะนำมาเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคถ้างั้นเราสั่งเลยละกัน
โอเค
ขอกุ้ยช่ายทอดถ้วยหนึ่งค่ะ
อุ้ยเขาราดให้ฉ่ำๆเลย
โอ้นี่ไง
นี่กรอบๆนุ่มๆกรอบนอกนุ่มใน
เออไป
หนึ่งสองสามกริ๊งระวังร้อนนะ
ระวังร้อนเหรอ ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเราเป็นสาวฮอต
กลัวหน่อย
ร้อนกลัวร้อนลิ้นพอง
ร้อน
อ่ะอืมอืมอร่อยอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืมอร่อย
ไปค่ะเราไปหาเหยื่อรายต่อไปกันดีกว่า
ขนมปังเยาวราช
ขนมปังเยาวราช
ถือว่า taste ดีมาก
เข้าทางเข้าทาง
นี่สกิดใหญ่เลยเข้าทางต้องให้รางวัลแล้วป่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ
อันนี้
มาเยาวราชต้องกินขนมปังเยาวราช
เฮ้ยเจอแล้วร้านขนมปัง
เอาเนยนม
เนยถั่วเนยถั่ว
เนยถั่ว
โอเคเนย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราสั่งแล้วเป็นเนยนม
ไปค่ะยื่นบิลเลย
ยื่นบิล มาเยาวราชต้องกินขนม
ขนมปังเยาวราช ขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราช
เนย
เนยถั่ว
โอ้ถั่วแบบเยิ้มๆเลย อันนี้ของเจฟ
ขอบคุณค่ะนมเยิ้มๆ
เออ
นมเยิ้ม
อ่ะนมเยิ้มเยิ้ม
หนึ่งสองสาม
กิ้ง
โอ้โห
โอ้ยไม่รู้จะกินตรงไหนอ่ะ
คือถ้ากินเราต้องเซ็กซี่มากแน่
อร่อยอ่ะ
ๆอร่อยอ่ะ
อร่อย
แล้วกินมูมาไปหมด
แต่อร่อยสู้เราไม่ได้สามคน
ใช่
อร่อยสู้เราสามคนไม่ได้ค่ะ มันมันเค็มๆไม่เลี่ยน
ใช่
แต่นิดนึงแต่ก็อร่อยนะ
มันมันเค็มๆไม่เลี่ยนใครที่เคยกินก็คอมเมนต์ได้นะคะ
ใช่
โอเค แล้วเราก็มาหาหนุ่มๆ
ต่อคนสุดท้ายหรือยัง
ใช่ น่าจะคนสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ้าวระวังหลบรถก่อน
ก็
ระวัง
หลุมรัก
ระวังนะคะ ไม่ไม่ใช่ระวังเหยียบหัวใจหนู
อุ้ย
อุ้ยสะดุดอุ้ยอุ้ยสะดุด ไม่ใช่แผนสะดุดจริงมาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวครับ
อ๋อเดี๋ยวมีเพื่อนเดินข้างๆไหมคะ
ได้ครับสองสามคนก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีเลย แล้วถ้าเกิดเป็นหนูคนเดียวพอได้ไหมคะ
หนูคนเดียวกลัวว่าหนูจะเอาพี่ไม่อยู่นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยถอดแมส
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมีพี่จับได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ก็คือว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดมาเยาวราชเนี่ยอะไรที่น่ากินมากกว่าหนูมีไหมคะ
ถ้าเกิดมาเยาวราชนะครับแนะนำเป็นร้าน Sweet Time ครับผมเป็นร้านของหวานที่ดังที่สุดในเยาวราชครับ
พวกลอดช่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีลอดช่องครับแล้วก็มีบัวลอยครับอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่ชอบกินอะไร
พี่ชอบกินบัวลอยนมสดครับ
มาเยาวราชต้องกิน Sweet Time นี่แล้วเราก็มาถึงร้าน Sweet Time แล้ว
ใช่เมื่อกี้นี้เขาบอกให้เราสั่งอะไรนะ
อ๋อ
บัวลอยนมสด
เขาย้ำคำว่านมสด
ใช่
ฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำเอาบัวลอยนมสด นี่เราฝากคนมาสั่งได้แล้ว บัวลอยนมสดไปเราไปกินกัน
หนึ่งสองสาม
กลิ้งมาตักเลยจ้ะดีไหมดีไหม
หวานหวาน
หวานหวาน
หวานหวานแต่น่าจะหวานไม่เท่าเรา
เอวหวานว่า
เอวหวาน
เอวหวาน
เคอะไรนะอร่อยไหม
คือเป็นงาดำ
โอเค
เป็นงาดำหรออาป้อนที่มีโนโต้กันหลกกันละ
เดี๋ยวไป
เป็นไงอุ้ยสองพัน
ก็อร่อยเหมือน
อุ้ยอร่อยอร่อย
บอกมาเนาะว่าเป็นแบบบัวลอยนมสด
ใช่แล้ว
อร่อยอ่ะต้องลองกินแล้วกันถึงจะกินงาดำไม่เป็นก็ ลองให้
ถึงใครไม่ชอบงาดำมันมีหลายเมนู
ใช่
คนเยอะทั้งทางเลยโอเคเราก็แบบว่าไปเอาหนุ่มๆกันแบบพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะแล้วก็คือเราได้กินอาหารตามที่เราอยากกินกันบ้างไหมอะอย่างนี้ดีกว่า mission complete อยู่
ใช่เพราะว่า
ขนมปังเยาวราชใช่
ของเพนก็ complete เพราะว่าตอนแรกแต่ก็อย่างที่บอกว่าเยาวราชแบบมันเป็นตลาดอาหารสตรีทฟู้ดกลางคืน
ใช่
คนก็จะเยอะมากๆ
ใช่ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะคะและตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสามคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
อาหารตามสั่ง
ทางช่อง RUSH Stories นะคะอย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กิ้ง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 ให้พวกเราด้วยค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย